ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ทำให้ทุกคนต้องปรับเปลี่ยนชีวิตให้เข้ากับวิถีชีวิตใหม่หรือ New Normal กระทรวงศึกษาธิการมีหน้าที่หลักในการจัดการศึกษาของชาติ มีความจำเป็นต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบการดำเนินการที่เน้นความปลอดภัย ทั้งต่อผู้เรียน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย จึงได้ประกาศนโยบายและจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการ 7 วาระเร่งด่วน 1. ความปลอดภัยของผู้เรียน 2. หลักสูตรฐานสมรรถนะ 3. Big Data 4. ศูนย์ความเป็นเลิศทางอาชีวศึกษาหรือ Excellence Center 5. พัฒนาทักษะอาชีพ 6. การศึกษาตลอดชีวิต และ 7. การจัดการศึกษาสำหรับผู้ที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ เพื่อมุ่งหวังให้ผู้เรียนทุกช่วงวัยได้รับการพัฒนาในทุกมิติ ทั้งโอกาส ความเท่าเทียม ความเสมอภาค ความปลอดภัย และสมรรถนะที่สำคัญจำเป็นในศตวรรษที่ 21 เพื่อความพร้อมร่วมขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศ ให้เกิดความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน จากนโยบายของรัฐบาลและนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นหน่วยงานหลักที่จัดการศึกษาขั้นพื้นฐานของประเทศ กำหนดแนวทางการพัฒนาการศึกษาขั้นพื้นฐานวิถีใหม่ วิถีคุณภาพ เพื่อนำสู่วิถีอนาคต วิถีคุณภาพ เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้มีความปลอดภัย เสริมสร้างโอกาส และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา เกิดคุณภาพ และมีประสิทธิภาพสูงสุด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 3 รับผิดชอบการจัดการศึกษาในพื้นที่ 6 อำเภอ มีโรงเรียนในสังกัด 190 โรงเรียน จำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน 2,220 คน จำนวนนักเรียนทั้งหมด 25,315 คน บริหารจัดการศึกษา นำโดย นายประวิทย์ ยะรินทร์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 3 ยึดหลักการมีส่วนร่วมสู่การกำหนดค่านิยมหลักขององค์กร คุณธรรมนำคุณภาพบนวิถีความพอเพียง โดยอาศัยการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนในการจัดการศึกษา ตลอดจนการกระจายความรับผิดชอบ ในการบริหารและการจัดการศึกษา ให้กลุ่มเครือข่ายโรงเรียน เป็นหน่วยกำกับประสานส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ตามทิศทางการพัฒนาคุณภาพการศึกษา We Change CPM3 Model หมายถึงการพัฒนาการศึกษาที่พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงด้วยหัวใจ จึงทำให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 3 เป็นองค์กรหลักที่มีระบบบริหารจัดการที่ดี สามารถจัดการส่งเสริมสนับสนุนให้โรงเรียนในสังกัด จัดการศึกษาเพื่อพัฒนาผู้เรียน มีคุณธรรม นำคุณภาพ บนวิถีความพอเพียง เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ที่ยั่งยืน
ผมนายประวิตร ยะลินผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต3นะครับ ดำเนินงานภายใต้พื้นที่เป็นฐาน นวัตกรรมขับเคลื่อนนะครับซึ่ง ทิศทางการทำงานเรามุ่งในเรื่องของคุณธรรมนำคุณภาพบนวิถีความพอเพียงในนโยบายความปลอดภัยเหล่านั้นนะครับได้มีการ ก่อตั้งหรือจัดตั้งศูนย์บริหารความปลอดภัยของเขตพื้นที่การศึกษาเพื่อทำหน้าที่ ในการเป็นศูนย์กลางในการขับเคลื่อนภารกิจงาน ของเขตพื้นที่การศึกษาในเรื่องของการ ที่จะต้องดำเนินการตามนโยบายนะครับ MOE Safety Center แล้วก็นโยบายความปลอดภัยอื่นๆนะครับที่ จะทำการขับเคลื่อนนะครับคุณภาพการศึกษานะครับโดยเฉพาะการดูแลความปลอดภัยต่อชีวิตของนักเรียนนะครับแล้วก็ครูบุคลากรการศึกษานะครับ
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 3 ได้ขับเคลื่อนนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ไปสู่การปฏิบัติดังนี้ โครงการสถานศึกษาปลอดภัย MOE Safety Center สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 3 กำหนดแนวทางการดำเนินงาน สถานศึกษาปลอดภัย นักเรียนชัยภูมิเขต 3 อบอุ่น โดยใช้หลักการปฏิบัติ CPM 3 มี 4 ระยะดังนี้ ระยะที่ 1 จัดตั้งศูนย์ความปลอดภัยและดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ชัยภูมิ 3 Safety Center โดยแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารศูนย์ความปลอดภัย และดูแลช่วยเหลือนักเรียน ยึดหลักการมีส่วนร่วมจากทุกฝ่าย เพื่อให้เกิดความเข้าใจ และการประสานความร่วมมือที่มีประสิทธิภาพ อีกทั้งแต่งตั้งคณะทำงานโครงการ สถานศึกษาปลอดภัย นักเรียนชัยภูมิเขต 3 อบอุ่น ด้วยคุณธรรม นำคุณภาพ บนวิถีความพอเพียง กำหนดบทบาท ขอบเขตการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ทั้งระบบการป้องกัน เผชิญเหตุ ฟื้นฟูดูแล แก้ไข รายงานกระชับฉับไว สร้างกำลังใจให้ผู้ที่เกี่ยวข้อง ระยะที่ 2 จัดทำแผนป้องกัน แผนเผชิญเหตุ แผนฟื้นฟูดูแลความปลอดภัย และช่วยเหลือนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษาและสถานศึกษา Safety Plan โดยใช้ฐานข้อมูลความปลอดภัย จากการดำเนินงานการช่วยเหลือนักเรียนในปีที่ผ่านมา เพื่อประชาสัมพันธ์ สร้างความเข้าใจในการดำเนินการกับสถานศึกษา ระยะที่ 3 กิจกรรมกองทุนเพื่อฟื้นฟูดูแลความปลอดภัยและช่วยเหลือนักเรียน Money for the Rising Students Healthcare ประชุมคณะกรรมการบริหารกองทุนดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้ความช่วยเหลือนักเรียน ในกรณีต่างๆ ตามความเหมาะสมและจำเป็น จัดกิจกรรมประชาสัมพันธ์รณรงค์การแบ่งปันน้ำใจสู้ภัยนักเรียน จัดระบบรายงานและการให้ความช่วยเหลือนักเรียนในทุกมิติ ติดตามดูแลนักเรียนในกลุ่มเสี่ยง พร้อมประสานงานในระดับเขตพื้นที่และส่วนราชการ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ชุมชน ผู้ปกครอง ติดตามนักเรียนให้เกิดความปลอดภัย และได้รับโอกาสในการคืนสู่ระบบการเรียนรู้ ติดตามดูแลส่งต่อจนได้รับโอกาสศึกษาต่อจนสำเร็จการศึกษา ระยะที่ 4 ชัยภูมิเขต 3 ทบทวนการปฏิบัติถอดบทเรียน Area 3 After Action Review จัดกระบวนการ AAR After Action Review ทบทวนกระบวนการทำงาน โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 3 แต่งตั้งคณะกรรมการถอดบทเรียนการเรียนรู้หลังปฏิบัติงาน เพื่อมุ่งปรับปรุงและพัฒนาประสิทธิภาพการทำงาน ค้นหาสถานศึกษาแบบอย่างการดำเนินการสถานศึกษาปลอดภัย นักเรียนชัยภูมิเขต 3 อบอุ่น เพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติ นอกจากนี้จัดทำคู่มือแนวทางการดำเนินงาน Best Practice รวมเรื่องราวดีๆ ที่ชัยภูมิเขต 3 จากผลการถอดบทเรียนเพื่อเป็นแนวปฏิบัติทั้งระดับเขตพื้นที่การศึกษา และระดับสถานศึกษา นำมาสรุปผลการดำเนินงานและจัดทำรายงานผลการดำเนินงานโครงการ การดำเนินงานโครงการสถานศึกษาปลอดภัย นักเรียนชัยภูมิเขต 3 อบอุ่น ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 3 ได้ดูแลและช่วยเหลือนักเรียนให้เกิดความปลอดภัยดังนี้ โครงการจัดหาทุนเพื่อการศึกษา กองทุนเพื่อการศึกษา สพป.ชัยภูมิเขต 3 ระดมและจัดหาทุนจากคณะผู้บริหาร ครูและบุคลากรทางการศึกษาในสังกัด โดยจัดทำการ์ดอวยพร เนื่องในวันคล้ายวันเกิด เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจแก่บุคลากร ร่วมบริจาคและสมทบทุนช่วยเหลือนักเรียนที่ยากจน ด้อยโอกาส และขาดแคลนทุนทรัพย์ ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ในปีงบประมาณ 2565 ได้ช่วยเหลือนักเรียนที่ประสบอุบัติเหตุจำนวน 10 ราย เป็นเงิน 12,500 บาท นักเรียนที่เสียชีวิตจำนวน 5 ราย เป็นเงิน 25,000 บาท มอบเงินช่วยเหลือ จัดอุปกรณ์ป้องกันและเวชภัณฑ์ให้นักเรียนที่ติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จำนวน 283 ราย เป็นจำนวนเงินที่ช่วยเหลือ 100,000 บาท และยังสนับสนุนการแข่งขันของนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษ ในการแข่งขันหุ่นยนต์นานาชาติ 2021 จำนวน 4 ทีม เป็นเงิน 12,000 บาท มอบเงินทุนสนับสนุนการแข่งขันวิทยุการบินมินิวอลเลย์บอล รุ่นอายุไม่เกิน 12 ปี ครั้งที่ 21 ปีที่ 39 ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เป็นจำนวนเงิน 10,000 บาท โครงการช่วยเหลือนักเรียนที่ประสบภัยกรณีภัยพิบัติฉุกเฉินอุทกภัย ให้ความช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนของนักเรียนที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่ ให้ได้รับความปลอดภัย และพัฒนาคุณภาพชีวิตนักเรียนหลังประสบอุทกภัย ซึ่งในเดือนตุลาคม 2565 ที่ผ่านมา ได้ช่วยเหลือนักเรียนที่ประสบอุทกภัยจากพายุจำนวน 859 ราย โดยมอบตะกร้ายังชีพให้กับนักเรียน เป็นเงินกองทุนช่วยเหลือนักเรียน 149,100 บาท และงบประมาณจากสพฐ.เป็นเงิน 100,000 บาท รวมเป็นเงิน 249,100 บาท โครงการสพป.ชัยภูมิเขต 3 ปันน้ำใจสู้ภัยหนาว ให้ความช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนของนักเรียนในสังกัดที่ประสบภัยหนาว โดยการมีส่วนร่วมของคณะผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษาในสังกัด เพื่อแสดงถึงความมีน้ำใจอันดีงาม และร่วมทำบุญร่วมกัน ในเดือนธันวาคม 2564 และกุมภาพันธ์ 2565 ได้มอบเครื่องห่มกันหนาวให้กับนักเรียนในสังกัด 1,000 ราย เป็นเงินรับบริจาคผู้มีจิตศรัทธา ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวนเงิน 116,900 บาท และเป็นเงินกองทุนเพื่อการศึกษา 33,100 บาท รวมเป็นเงินทั้งหมด 150,000 บาท และโครงการระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนในสพป.ชัยภูมิเขต 3 ส่งเสริมให้โรงเรียนในสังกัดดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ นักเรียนมีทักษะชีวิต เกิดภูมิคุ้มกันและความปลอดภัย สามารถเรียนรู้ได้อย่างเต็มศักยภาพ การดำเนินงานสถานศึกษาปลอดภัย นักเรียนชัยภูมิเขต 3 อบอุ่น ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 3 ที่มีการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ มีการประสานและสร้างความร่วมมือกับสถานศึกษาในสังกัด และภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง เพื่อป้องกันการเกิดภัยที่ส่งผลต่อชีวิต ทำให้นักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการดูแลและช่วยเหลือให้มีความปลอดภัยยิ่งขึ้น สามารถเรียนรู้และดำเนินชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ
เการสนองนโยบายนะครับ ตามน้องกลับมาเรียนนะครับเขตพื้นที่การศึกษามีนักเรียนนะครับที่อยู่ใน แผน ที่ทางสพฐ.ได้แจ้งนะครับของเรามีอยู่ทั้งหมด144 รายนะครับขณะโรงเรียนทั้งหมดนะครับที่มีรายชื่อนักเรียนที่ตกหล่น ที่หายไปจากระบบนะครับก็ทั้งหมด68โรงเรียนนะครับได้ติดตามน้องนะครับครบทุกคนนะครับแต่ สามารถที่จะ จัดกิจกรรมในการ ตามตัวให้พบจบส่งต่อแล้วก็ขอความช่วยเหลือนะครับเป็นกิจกรรมที่เราทำขึ้นเพื่อที่จะติดตามน้องนะครับ ที่ พบแล้วนะครับก็สามารถที่จะให้น้องนะครับได้กลับไปเรียนในโรงเรียนที่น้องเขามีความต้องการหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับที่จะส่งน้องไปเรียนอย่างเช่นไม่สามารถที่จะโรงเรียนในระบบได้ก็ส่งต่อน้องไปยังสถานศึกษาหรือกศน.นะครับที่ไปเรียนนอกระบบต่อไป
สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รายงานข้อมูลพบว่าสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 3 มีกลุ่มเป้าหมายจำนวน 68 โรงเรียน และเด็กที่ต้องติดตาม 144 คน จากข้อมูลดังกล่าวสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาได้ดำเนินการตามขั้นตอนเพื่อให้เด็กกลับเข้าสู่ระบบการศึกษาและได้รับการศึกษาที่มีคุณภาพดังนี้ ระยะที่ 1 แต่งตั้งคณะกรรมการติดตามค้นหาเด็กตกหล่นและเด็กออกกลางคันให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษาโดยกำหนดแผนและแนวทางการดำเนินงานที่เน้นการมีส่วนร่วมกับหน่วยงานที่บันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU และภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง ระยะที่ 2 ประชุมชี้แจงสร้างความเข้าใจประชาสัมพันธ์แผนและแนวทางการดำเนินงานผ่านการประชุมผอ.เขตพบเพื่อนครูชัยภูมิเขต 3 และจัดตั้งกลุ่มไลน์ร่วมใจพาน้องกลับมาเรียนเพื่อให้คำแนะนำในการใช้เว็บไซต์และแอปพลิเคชันพาน้องกลับมาเรียนแก่โรงเรียนที่เป็นกลุ่มเป้าหมาย ระยะที่ 3 จัดกิจกรรม Kick Off พาน้องกลับมาเรียนจัดระบบติดตามสื่อสารระหว่างเขตพื้นที่การศึกษาโรงเรียนและคุณครูผู้ดูแลเด็กมีการตรวจสอบและวิเคราะห์ข้อมูลเด็กตกหล่นและเด็กออกกลางคันจากกลุ่มเป้าหมายจำนวน 68 โรงเรียนและเด็กที่ต้องติดตาม 144 คนพบว่าติดตามพบตัว 141 คนคิดเป็นร้อยละ 7.91 ไม่พบตัว 3 คน คิดเป็นร้อยละ 2.09 สาเหตุที่ไม่พบตัวเนื่องจากย้ายถิ่นที่อยู่ไม่สามารถติดต่อได้ จากนั้นเด็กที่ติดตามพบตัว คณะกรรมการร่วมกับโรงเรียน ได้ดำเนินการลงพื้นที่พบเด็กและผู้ปกครอง เพื่อวิเคราะห์สภาพปัญหา หาสาเหตุ และแก้ไขปัญหาเป็นรายบุคคล นำเด็กกลับเข้าสู่ระบบการศึกษา พร้อมส่งเสริมให้โรงเรียนจัดทำแผนป้องกันเด็กออกจากระบบการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระยะที่ 4 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ส่งเสริมสนับสนุนให้โรงเรียนดำเนินการตามระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้เข้มแข็งและมีประสิทธิภาพ ประสานความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และภาคีเครือข่ายในพื้นที่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา กำกับติดตามทบทวนกระบวนการทำงาน โดยใช้กระบวนการ AAR After Action Review เพื่อถอดบทเรียนการเรียนรู้หลังปฏิบัติงาน มุ่งปรับปรุงและพัฒนาประสิทธิภาพการทำงาน สรุปและจัดทำรายงานผลการดำเนินงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา เสนอต่อสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน การดำเนินงานโครงการพาน้องกลับมาเรียน เพื่อติดตามค้นหาเด็กตกหล่นและเด็กออกกลางคัน ให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษา ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 3 ทำให้นักเรียนกลับเข้าสู่ระบบการศึกษา และได้รับการศึกษาอย่างมีคุณภาพ มีการติดตาม ค้นหา ดูแลช่วยเหลือและส่งต่อ โดยบูรณาการการดำเนินงานร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกระดับ ประการสำคัญ สามารถส่งเสริมให้โรงเรียนในสังกัด ใช้ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่เข้มแข็งและมีประสิทธิภาพ เพื่อป้องกันเด็กออกจากระบบการศึกษาขั้นพื้นฐาน
โรงเรียนคุณภาพ ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา ชัยภูมิเขต 3ได้มีการปรับปรุง ก็พัฒนาหรือกำหนดจุดใหม่นะครับจากเดิม 37 โรงเรียนคุณภาพนะครับมีการทบทวน นะครับเหลืออยู่ 21 โรงเรียนคุณภาพนะครับเพื่อที่จะ ทำให้การทำงานของโรงเรียนประสบผลสำเร็จแล้วก็เป็นไปตามความต้องการของพี่น้อง ในพื้นที่นะครับโดยเขตพื้นที่การศึกษาได้ดำเนินการนะครับในเรื่องของการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ แก่ผู้บริหารคุณครู แล้วก็บุคลากรนะครับในพื้นที่ในท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นพี่น้องประชาชนนะครับ แล้วก็มีการจัดตั้งคณะกรรมการในการขับเคลื่อนเพื่อที่จะให้ความรู้นะครับความเข้าใจ ต่อพี่น้องประชาชนในพื้นที่เพื่อจะให้มามีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 3 ดำเนินการขับเคลื่อนโครงการ โรงเรียนคุณภาพ ที่เน้นนโยบาย สถานศึกษาปลอดภัย นักเรียนชัยภูมิเขต 3 อบอุ่น โดยดำเนินการต่อยอดจากโครงการโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล โรงเรียนคุณภาพของชุมชน โรงเรียนมัธยมดีสี่มุมเมือง และโรงเรียนที่สามารถดำรงอยู่ได้อย่างมีคุณภาพ Stand Alone โดยกำหนดจุดเน้น 8 เรื่องได้แก่ 1. ความปลอดภัยของผู้เรียน 2. ระบบประกันคุณภาพ 3. หลักสูตรฐานสมรรถนะ 4. การพัฒนาครู 5. การเรียนการสอน 6. การวัดและประเมินผล 7. การนิเทศกำกับและติดตาม และ 8. Big Data เพื่อแก้ปัญหาด้านความปลอดภัยของสถานศึกษา ลดความเหลื่อมล้ำของโอกาสการเข้าถึงการศึกษาในสังคมเมืองและสังคมชนบท สร้างความพร้อมให้กับครู ผู้บริหาร และโรงเรียนในการจัดการศึกษาที่มีคุณภาพและมีความปลอดภัย ตามบริบทของโรงเรียน เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เป็นพลเมืองโลกที่มีคุณภาพ การดำเนินการขับเคลื่อน 1. ทบทวนและจัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการการขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนคุณภาพ 2. ทบทวนรายชื่อโรงเรียนคุณภาพและโรงเรียนเครือข่าย จากเดิมจำนวน 37 จุด ทบทวนใหม่ 21 จุด และโรงเรียนเครือข่ายจำนวน 167 โรงเรียน 3. จัดทำแผนที่กำหนดจุดโรงเรียนคุณภาพในภาพรวมจังหวัด 4. วิเคราะห์อัตรากำลังนักเรียน ครู ผู้บริหารของโรงเรียนคุณภาพ 5. จัดทำแผนการเรียนรวมของโรงเรียนคุณภาพ 6. จัดทำแผนขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนคุณภาพ 7. กำหนดจุดพื้นที่สร้างบ้านพักครู 1 อำเภอ 1 จุด 8. จัดทำลำดับเวลา ไทม์ไลน์ และปฏิทินในการขับเคลื่อนโรงเรียนคุณภาพและโรงเรียนเครือข่าย 9. จัดทำโครงการเพื่อขอสนับสนุนงบประมาณค่าพาหนะในการเดินทางไปเรียนรวม 10. จัดทำโครงการสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับโครงการโรงเรียนคุณภาพแก่ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกระดับ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา จัดกิจกรรมขับเคลื่อนการดำเนินงานดังนี้ กิจกรรมที่ 1 สร้างความเข้าใจเกี่ยวกับโรงเรียนคุณภาพโดยการจัดประชุมออนไลน์ กิจกรรมที่ 2 ประชุมสัญจรพร้อมทั้งวางแผนการดำเนินงานร่วมกัน โดยมีผู้รับผิดชอบจากเขตพื้นที่การศึกษาเข้าร่วมการประชุม กิจกรรมที่ 3 โรงเรียนคุณภาพและโรงเรียนเครือข่าย วางแผนการใช้ทรัพยากรร่วมกัน 11. จัดทำโครงการพัฒนาตามนโยบายและจุดเน้นให้กับโรงเรียนคุณภาพ โดยมีเป้าหมายดังนี้ 1. มีการพัฒนาคุณภาพ นิเทศติดตามและประเมินผลตามนโยบาย 2. ครูและบุคลากร ผู้บริหารสถานศึกษา มีความรู้ความเข้าใจ และความสามารถพัฒนาคุณภาพนักเรียน กระบวนการบริหารจัดการ และการจัดการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาคุณภาพนักเรียนให้สูงขึ้น 3. โรงเรียนทุกแห่งมีระบบการพัฒนาคุณภาพตามนโยบาย 4. นักเรียน ครูและบุคลากร ผู้บริหารสถานศึกษา ใช้กระบวนการวิจัยพัฒนานวัตกรรมตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา ให้มีคุณภาพสูงขึ้นและมีความเป็นเลิศ 5. นักเรียนทุกคนได้รับการจัดการเรียนรู้มีระดับคุณภาพดีขึ้นไป ตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา จากการขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนคุณภาพ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 3 มุ่งหวังให้เกิดคุณภาพแก่นักเรียนในเขตพื้นที่รับบริการ ให้ได้รับความเท่าเทียมทางด้านการศึกษา มีโอกาสได้เรียนในโรงเรียนที่มีคุณภาพ นักเรียนโรงเรียนเครือข่ายได้รับโอกาสทางการศึกษา จากการใช้ทรัพยากรร่วมกันกับโรงเรียนหลัก และโรงเรียนเครือข่าย ให้เป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพและได้รับความไว้วางใจจากชุมชน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 3 คุณธรรมนำคุณภาพ บนวิถีความพอเพียง